สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โอ๋นะคะ วันนี้แม่โอ๋จะมาทำลอดช่องกะทิแตงไทยนะคะอ่ะวันนี้ทำเส้นเองนะคะ เส้นไม่อืดไม่เละนะคะ สามารถเก็บไว้คาบคืนได้นะคะ โอเค ขั้นตอนแรกนะแม่โอ๋จะปั่นใบเตยนะ ใบเตยแม่โอ๋ใช้อยู่ประมาณ ยี่สิบ ใบนะคะ แล้วก็น้ำปูนใสนะ ทั้งหมด แปดร้อย กรัมนะ แต่ทีนี้ว่าปั่นประมาณสักสี่ร้อยกรัมนะคะ ปั่นกับใบเตยไปก่อนนะอ่ะปั่นให้ละเอียดเข้ากันดีนะคะ นี่นะก็ใส่โถปั่นเลยนะคะ ปั่นไปอย่างนี้เนาะจนละเอียดเสร็จเรียบร้อย เราจะไปกรองแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะอ่าโอเค แล้วทีนี้เราก็มาถึงการทำแป้งลอดช่องนะ อันนี้เป็นแป้งข้าวเจ้านะคะ เก้าสิบห้า กรัมหรือหนึ่งถ้วยตวงนะคะ อันนี้เป็นแป้งมันสำปะหลังนะคะ ยี่สิบ กรัม แป้งถั่วเขียว ยี่สิบ กรัมเหมือนกันนะคะใส่ส่วนผสมแป้งทั้งสามอย่างลงไป แล้วทีนี้ตามต่อด้วยน้ำใบเตยนะคะ ที่เราปั่นผสมกับน้ำปูนใสนะคะ เอามาใช้ประมาณ สี่ร้อย กรัมนะทั้งหมดใช้ แปดร้อย นะ น้ำปูนใสนะ แต่มาปั่นรวมใบเตยอ่ะ สี่ร้อย กรัมนะคะ เราก็คนให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันเสร็จนะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็อ่าเรามากรองลงในกระทะเลยนะคะอ่าลงใน ภาชนะที่จะใช้กวนนะอ่าแล้วทีนี้พอกรองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะจุดเตานะคะ แม่โอจะ ใช้ไฟกลางก่อนนะแรกๆอ่ะใช้ในไฟกลางกวนไปก่อนนะคะ กวนอย่างนี้นะอ่ะกวนอย่างนี้กวนวนไปเรื่อยๆนะคะ จนเขาเริ่มข้นหนืดนะ สูตรนี้กวนไม่นานนะคะ กวนแป๊บเดียวได้ที่เลยนะคะ เพราะว่าเราใส่ส่วนผสมแป้งหลายอย่างนะ พอเขาข้นหนืดอย่างนี้นะคะก็เริ่มทยอยเติมน้ำปูนใสนะคะ นี่นะ เป็นลักษณะแบบนี้นะแม่โอ๋ก็จะเติมน้ำปูนใสที่เรา อ่าเหลือไว้นะคะ เมื่อกี้นะ ก็ทยอยกวนไปนะคะ กวนไปเรื่อยๆนะจนเป็นนี่ลักษณะใสๆอย่างนี้นะคะ แป้งใสๆอย่างนี้แสดงว่าแป้งสุกได้ที่แล้วนะคะ นี่อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะไป อ่าหยอดลอดช่องกันนะคะอ่านี่ก็ทำเป็นน้ำเปล่านะคะ แล้วนี่แม่โอซื้อที่หยอดมานะคะ ที่ หยอดลอดช่องนะ ก็ใส่ลงไปนะคะ เขาก็จะหยอดเขามีไม้กดมาให้ด้วยนะคะ ถ้าอยากให้เส้นยาวก็กดลง ถ้าไม่อยากให้เส้นยาวก็ปล่อยเขาลงของเขาเองนะคะ นี่ ก็โอเค เราพอเราทำเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปทำน้ำกะทิกันนะคะ ทำไม่ยากนะคะ นี่ลอดช่องวันนี้ทำไม่ยากนะ ทำทานเองได้เลยนะคะ เส้นไม่เละด้วยนะคะ อ่ะ แล้วทีนี้มาทำหน้ากะทิกันนะคะ อันนี้แม่โอใช้เป็นกะทิกล่องนะ ใช้เป็นห้าร้อยกรัมนะคะ หรือสองถ้วยตวงนั่นเองนะคะ ใส่ลงไปก่อนเลยนะคะ อ่า ใส่ลงไปห้าร้อยกรัม แล้วทีนี้จะตามต่อด้วยน้ำตาลปี๊บนะ วันนี้ใช้อยู่สองร้อยห้าสิบกรัมนะคะ ชอบหวานเพิ่มได้นะคะ ถ้าเกิดใครจะใส่น้ำแข็งนะคะ อ่า ถ้าเกิดจะใส่น้ำแข็งก็เพิ่มหวานไปอีกสักห้าสิบกรัมก็ได้นะคะ แล้วก็ตามต่อด้วยเกลือป่นครึ่งช้อนชานะคะ และทีนี้เราก็เคี่ยวนะ เคี่ยวไปจนกว่า กะทิละลาย ไม่ใช่กะทิละลายขอโทษด้วยนะคะ น้ำตาลปี๊บละลายนะคะ ไม่ต้องให้กะทิเขาแตกมันนะคะ ถ้าเกิดแตกมันแล้วมันจะไม่อร่อยเนาะ เอาแค่ให้อุ่นๆนะ ให้หอมๆขึ้นมาก็พอทุกสิ่งทุกอย่างละลายเสร็จเรียบร้อยนะคะ โอเค พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราจะพักให้ทุกอย่างเย็นเสร็จเรียบร้อยเนาะ แล้วก็มาตักเสิร์ฟนะคะ นี่ลอดช่อง เราก็ตักเอาแต่ตัวลอดช่องขึ้นมานะคะ นี่ก็ใส่แตงไทยลงไปหน่อยนะคะ จะเปลี่ยนเป็นอ่า อย่างอื่นได้เลยนะ ท็อปปิ้งนะ แล้วแต่อ่ะแล้วแต่ความชอบเลยนะ บางคนก็ใส่ถั่วแดง บางคนก็ใส่วุ้นมะพร้าว แล้วแต่เลยนะคะ แล้วก็ราดด้วยน้ำกะทิแบบนี้นะคะ นี่เส้นลอดช่องก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ โอเค งั้นแม่โอขอจบคลิปเลยแล้วกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่โอด้วยนะคะ สวัสดี